เบาดีว่ะ
เสียบหาง
บั้งไฟเท่าไหร่ก่อนเฟื่อง 15 เซนบ่ตัวนี้ 15 เซน สี่หุน 15 เซน <coughs> อัดไว้ประมาณ 3 อาทิตย์ มาเบิ่งกัน
เกือบเดือนน่ะ
จูดเพียงนี่ เหลือหัวอยู่ประมาณบ่ถึง 5 เซน
สองบั้ง
15 เซน เออ จูด 10 เซน มาเบิ่งกัน
สองบั้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้ว
ปิดฤดูกาลว่ะ มันหมันนะ
บ่แตกบ่ไหลได้เยอะ
มาเบิ่งกันว่าจะเป็นจั่งใด 3 อาทิตย์บั้งไฟ เนี่ย องศานี่แล้ววะ เอ้า อย่าของขากล้องเด้อ เอาได้ปะ
เดี๋ยว จับเวลานำเด้อ
จับอยู่วะ จับเวลานำ
ไล่ราคาเท่าไหร่อาจารย์
200 จับเวลา
4 หุน 15 เซน เอา มันมาแต่หางเลยนี่
นี่ บั้งไฟเหลือแต่หางคือ แต่งอนท่าเดียวเลย
<laughs>
70 ผ่านไป โอ้ย บั้งไฟโบกบ่อยู่
โบกหลุด
นี่แหละตกแซมห้ำนี่ โอ้ย ตกจุดหมองไหนตกหม่องหั้น เบาดีเหลือเกิน เห็นบ่นี่ เป๊ะ นี่ครับ ตกวางไม้นี่ เห็นบ่ ไม้อันนี้ จุดนี้นี่ <laughs> จุดนี้ ตกนี้นี่
หางขาด
นี่ เบิ่งผลงาน เห็นบ่ มันกินหาง เห็นบ่ มันเลีย เนี่ย ขาดออกเลยนี่ เห็นบ่ เหลืออยู่ประมาณ 50 เซน เนี่ย เอา เบิ่งบั้งนี่มัน ปิดท้ายฤดูกาล ตอนนี้ 20 เซนบ่ตัวนี้ เดี๋ยว
20
เอามาเบิ่งกัน หางก็ได้นี่
หาง 145
หาง 145 ลำโต
บ่ฮู้ว่าสิไปจั่งใด
หกหุน หกหุน 20 เซน โบกจักเซน
โบก
โบก 10
โบก 20
โบก 20 บ่ ลำโตอะไร
เอ้ย ลำโต 20 โบกประมาณ 16 17 เซน
เอา จุด พร้อมทำการแสดง มาเบิ่งกัน มาลุ้นกัน พูด ยิงใส่อีเกิ่งเลย
ขึ้นได้บ่บุ
เมื่อกี้ 15 เซน สี่หุน ตัวนี้หกหุน 20 เซน หาง 44 บ่
หาง 145
อ๋อ เราหาง 145 <coughs> ว่าไหน ว่าที่บุญเลยวะ แม่นบ่ อบต. เลยนะพุ่น
ไปทางนี้ก็ได้ เอ้า
เอาไปพุ่นแน่ เอาไปทางคลองเนี่ย
เอาไปทางนี้ก็ได้ เอ้า
เออ เออ นั่นแหละ ใส่ ใส่ จูใส่ บอกพี่น้องเบิ่ง
ก็
ใส่ เทียบตัวเบิ่ง
13 อะ
บ่เคยถ่ายวิดีโอเต็มๆ ปานนี้จักเทื่อ นี่ถ่ายตอนจูด ถ่ายตอนนั้น นี่ นี่เหล็ก เบิ่งใส่เหล็ก ใหญ่กว่าตะปู 5 เด้นี่ นี่ เหลือทั้งหัวทั้งเส้น เหลือทั้งหัว 5 เซนบ่
เหลือทั้งหัวประมาณนี้
เออ
ประมาณ
บ่เกิน 6 เซน บ่เกิน 7 เซน
ไอ้ 7 เซน
เออ
ประมาณ 7 เซน
จูดเท่าไหร่นะ จูดบาง 15 เนี่ยคือ จูด 15 เหลือ 15 เอานี่เหล็ก เก็บเหล็กตรงไหน นี่ นี่เหล็ก ซุมผมใส่เหล็กยาวๆ สิครับ นี่สี่หุนเลยนี่ เหล็กนี่ ตัวนี้อยู่ประมาณ 7-8 นิ้ว ตัวนี้เหล็กนี่ยาวนี่ ประมาณเกือบ 20 18 17 18 เหล็กเส้นนี่ เอา พร้อม จูดสุดบัน <coughs> เบิ่งการสปีดตัว <coughs> อ่ะ ขึ้นยัง
แตกบ่แตก มาลุ้นกัน
เอาไปหยิบไง เอาหยิบนะพี่ ปากเสียงตะอ้วนนี่ เออ เอาละ เอาละ
เดี๋ยว
ยิงใส่ดวงจันทร์ไปเลย จับไม่ได้อยู่
จับ
นี่เลย
เอา บั้งสุดท้ายของฤดูกาลล่ะ เฮ็ดไว้เกือบเดือนน่ะ เกือบเดือน
เออ
บ่แตกบ่ไหลได้เยอะ สี่หุน เอ้ย หกหุน 20 เซน
แม่นว่าเฮ็ดหน่อยก็บางพันสองหมื่นว่ะ เออ รวบ เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย ใส่มันแตกพี่ เศษขี้เกียจมันแตกออก เห็นบ่ มันทังกันออกหมดเลยเด้ ทั้งกระดาษ ทั้งลำโตมัน โอ้ น่าเสียดาย <laughs> หาเฮ็ดบักดีนึง
รุนแรง รุนแรง